มดดำแฉไม่เลิก วาดิมขอซาร่าตรวจ DNA ยันฝ่ายชายชิ่งแล้ว ออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งก็กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีสำหรับนางแบบสาวซาร่า คาซิงกีนี ทั้งนี้แม้ประเด็นที่เจ้าตัวถูกอดีตสามีไมค์พิรัชต์ นิธิไพศาลกุล ฟ้องร้องเพื่อขอสิทธิ์ร่วมในการดูแลลูกจะจบไปแล้วหลังฝ่ายชายออกมาระบุว่าจะถอนฟ้อง และจากนี้ไปจะเก็บเงินให้ลูกชายเพียงคนเดียว ขณะที่นางแบบสาวก็ออกมายืนยันว่าถ้าฝ่ายชายไม่ช่วยเหลือค่าเลี้ยงดู ตนก็จะเลี้ยงดูลูกคนเดียวนั้น แต่ประเด็นที่ฝ่ายหญิงออกมาเปิดเผยถึงลูกสาววัย 2 เดือนที่เกิดกับวาดิม นายแบบหนุ่มชาวยูเครนวัย 20 ปี พร้อมยืนยันว่ายังคบหากับอีกฝ่ายไม่ได้เลิกรากันตามที่มีข่าวออกมา รวมถึงเคย plan ที่จะแต่งงานกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา แต่ต้องเลื่อนเพราะพิษโควิดนั้น ก็ได้กลายเป็นที่วิจารณ์ทันที หนึ่งในนั้นก็คือทางด้านของมดดำคชาภา ที่ได้พูดถึงเรื่องนี้ระหว่างทำหน้าที่พิธีกรในรายการแฉ ที่ได้ให้ข้อมูลว่าเรื่องที่นางแบบสาวพูดนั้น ตรงกันข้ามกับข้อมูลที่ตนได้รับทราบมา พร้อมระบุว่าทันทีที่นายแบบชาวยูเครน รู้ว่านางแบบสาวตั้งท้อง อีกฝ่ายก็รีบชิ่งหนีทันที โดยเจ้าตัวยังได้ตั้งข้อสังเกตด้วยว่าที่ฝ่ายหญิงบอกว่ากำลังจะแต่งงานกันนั้นทำไมฝ่ายชายถึงได้ unfollow Instagram ด้วย ไม่เท่านั้นทางพิธีกรจอมแฉ ยังระบุด้วยว่าหลังรู้ว่าฝ่ายหญิงตั้งท้อง ที่ผ่านมานายแบบยูเครน ยังได้ขอให้สาวซาร่าตรวจ DNA ด้วย เนื่องจากในช่วงเวลาดังกล่าวนั้น ทางด้านของนางแบบสาวชาวไทยเอง มีข่าวกำลังคบหากับคริสเตียน ซึ่งเป็นแฟนเก่าอยู่ด้วยนั่นเอง ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ถือว่าร้อนแรงมากๆเลยนะคะ พออ่านข่าวนี้แล้วรู้สึกคิดถึงเพลงเพลงหนึ่งเลยค่ะ ที่ฟังแล้วสบายสบายสบายหู เผื่อว่าคุณซาร่าจะเอาไปฟังแล้วก็จิตใจจะได้ดีขึ้นนะคะ คิดถึงเพลงตอนย้อนตะตอนย้อนตะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน เป็นกุลสตรีแม่ยาแม่ยิง ก็เป็นเพลงใสๆฟังสบายๆเนาะเผื่อจิตใจจะได้ดีขึ้น สดชื่นขึ้นค่ะ